Oppo Find X5 Pro 5G สมาร์ทโฟนที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆ จริงๆ เนี่ยที่มาที่ไปของตัวนี้มีเยอะหลายมุมมากๆเลยนะครับ มีทั้งชิป Neural Engine ที่เขาผลิตขึ้นมา ซึ่งมันก็จะมีตัวเลขค่าต่างๆ โอ๊ตไม่ลง detail ตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะวุ่นวายสับสน แล้วก็ฝาหลังที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยกี่ชั่วโมงกี่ชั้นเราก็จะไม่พูดถึงครับ คลิปนี้เราจะมานำเสนอในมุมของ user จริงๆ ที่เอาไปใช้งานจริงๆ ในชีวิตประจำวันทั้งการถ่ายรูปการเล่นเกม มาดูดีไซน์กันก่อนนะครับสำหรับ Oppo ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีงานประกอบค่อนข้างพรีเมียมมากๆเลยนะครับตั้งแต่จับมาตัวนี้สวยสุดแล้วตั้งแต่ต้นปีนะครับฝาหลังนะครับตัวนี้เป็น Nanometer Microcrystalline Ceramic เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงกันรอยขีดข่วนในเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีความสวยงามด้วยตัวโมดูลกล้องนะครับถูกครอบทับด้วยฝาหลังที่เป็นแบบชิ้นเดียวแบบนี้ ซึ่งซ้ายขวานะ detail นะครับการ slope เนี่ยก็ไม่เท่ากัน ตรงนี้นะครับก็จะมีสกรีนด้วยว่า Power by MariSilicon นะครับและก็มีจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือโลโก้ Oppo เฮ้ยไม่ใช่นะครับข้างๆต่างหากนะครับก็จะมีสกรีนว่า Hasselblad นะครับคือตรงนี้เนี่ยเป็นการ co กับกล้องระดับโลกนะครับในเรื่องของจริตของภาพสีสันรวมไปถึงเสียงชัตเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ไหนๆก็พูดถึงเรื่องกล้องแล้วนะครับ Oppo ตัวนี้เนี่ยให้กล้องมาแบบ Triple Camera ครับ 3 เลนส์นะครับ โดยแบ่งออกเป็น 2 เลนส์หลักนะครับ ก็จะมีเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ใช้เซ็นเซอร์ตัวท็อปสุดของ Sony ทั้งคู่เลยนะครับ ดังนั้นในแง่ของคุณภาพของภาพเนี่ยทั้ง 2 เลนส์ให้คุณภาพดีใกล้เคียงกันแตกต่างกันที่ระยะเลนส์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเลนส์ที่ 3 นะครับ เลนส์ telephoto ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับอีกหนึ่งความพิเศษนั่นก็คือเลนส์ wide มีการสั่นแบบ 5 แกนนะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น sensor shift 3 แกน แล้วก็เป็นการสั่นที่ใช้เลนส์อีก 2 แกน ดูดีไซน์อื่นๆเกี่ยวกับตัวเครื่องเพิ่มเติมนะครับ บริเวณด้านขวามือจะมีตำแหน่งของปุ่ม power ครับ สีเขียวๆนี้เนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งสแกนลายนิ้วมือนะครับ เพียงแต่บอกว่าเป็นปุ่ม power เท่านั้นเองนะครับส่วนด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นตำแหน่งของปุ่มปรับระดับเสียง ซึ่งด้านบนนะครับก็จะโล่งๆไม่มีอะไร ยกเว้นตรงนี้ครับที่มุมๆเนี่ยจะมีตำแหน่งของไมโครโฟนตัดเสียง 1 ตัวครับส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นตำแหน่งของถาดซิมพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพงนะครับ อันนี้จะมีไมค์เล็กๆเหมือนกัน 1 ตัวเช่นเดียวกันครับ ส่วนถาดซิมนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยแล้วกันว่าสามารถใส่ได้กี่ซิมนะฮะ แกะออกมาดูแล้วนะครับ อันนี้ใส่ 1 ซิมแล้วนะครับ อีกด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นซิมที่ 2 นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าสามารถใส่ได้ 2 ซิม แต่ว่าเพิ่มหน่วยความจำภายนอกไม่ได้แล้วครับ ต่อมาเรามาดูกันว่าดีไซน์หน้าจอเป็นยังไงนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้เนี่ยนะครับก็มากับดีไซน์ที่เป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูที่มุมซ้ายด้านบนนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะฮะแล้วก็กล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาที่ 32 ล้านพิกเซล จอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ 10 บิตนะครับสามารถแสดงสีได้มากกว่า 1,000 ล้านเฉดสีนะครับขอบเขตสี sRGB แล้วก็ DCI P3 แต่ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มานะครับว่าเท่าไหร่ ที่สำคัญผ่านการ Certification DisplayMate ถึงระดับ A+ นั่นหมายความว่าความสว่างเท่านี้ ความเร็วของ touch screen เท่านี้ ความละเอียดสูงระดับนี้ สีสันสดใสระดับนี้เนี่ย มันก็เป็นตัว top top ในตลาดณเวลานี้แล้ว สเปคก็เป็นแค่เพียงตัวหนังสือนะครับ เรามาลองจริงๆกันเลยดีกว่า คอนเทนต์ที่เราเลือกมาในวันนี้เนี่ยเป็นแอนิเมชันเพื่อจะได้ให้เห็นสีสันที่สดใสนะครับ แล้วก็ความละเอียดที่โอเลือกมาเป็นระดับ 4K นะครับ อันนี้ก็คือภาพที่ได้นะครับ เห็นไหมครับว่า contrast ถือว่าจัดจ้าน สีสันก็ถือว่ามีความสดใสมากๆเลยนะครับ ลำโพงที่เขาให้มาเป็นสเตอริโอนะ
Okay, Crypto. We'll go for a walk.
ถือว่าดังนะครับ สเปคภายในของ Oppo Find X5 Pro 5G ตัวนี้นะครับ มากับชิป Snapdragon 8 Gen 1 RAM 12 GB แล้วก็ Storage 256 GB นะครับแบตเตอรี่เนี่ยให้มา 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ กับอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มาถึงแม้ว่าเขาจะรักโลกนะครับ กล่องเขาพิมพ์ด้วย soy oil นะครับ แต่เขาก็ยังให้อะแดปเตอร์กับสายชาร์จมาด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ภายในกล่องก็ยังมีเคสนะครับมาให้ด้วย 1 ชิ้น แล้วก็เข็มแกะถาดซิม แล้วก็อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเบื้องต้นนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องการชาร์จไร้สายตรงนี้ก็รองรับการชาร์จไร้สายเร็วถึง 50 วัตต์เลยทีเดียว base เนี่ยตรงนี้มากับ Android 12 แล้วก็ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน12.1 ครับ หลายๆช่องเนี่ยเขาก็อาจจะไปลองกล้องกันก่อน แต่ส่วนตัวโอ๊ตมองว่าซื้อมาใช้มันก็ต้องเล่นเกมกันด้วยนะครับ โอ๊ตก็เลยจะไป test เกมก่อน เอาเป็นว่าเกมที่เราจะ test ก็มี 3 เกมเช่นเคยครับ ไปดูกัน เกมแรกนะครับ ROV อันนี้ลองให้เล่นขำๆเฉยๆนะครับ เกมนี้ปรับกราฟิกระดับสูงสุดนะครับ แล้วก็เป็น 60 เฟรม สามารถเล่นได้เข้า fight เข้าบวกฟาร์มเนี่ย frame rate ก็ 59 60 นิ่ง ๆ เลย จังหวะที่กด skill เยอะ ๆ ปล่อย skill รัว ๆ ก็ยังสามารถเล่นได้ สบายมาก touching นี่ก็ถือว่าโอ๊ตให้ผ่านเลยสำหรับเกมนี้ดี good นะครับ เกมที่ 2 นะครับ Genshin Impact เกมนี้เข้าไปปรับกราฟิกระดับที่เขาแนะนำมาก็คือระดับกลางนะครับ แล้วก็เป็น 60 เฟรมก็เข้าไปเล่นนะครับ สดใสสวยงามอายาโตะดูหล่อเหลาขึ้นมาทันที เพราะว่าจอมันสวยมาก ด้านหลังสีส้มอายาโตะสีฟ้าฟ้ามันดูตัดกันดีนะครับ สีสันอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารตาแล้วกันพอเรามองรู้สึกว่าเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมนะครับ ส่วนความลื่นไหลนั้นเนี่ยก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับจังหวะที่เราเคลียร์ monster ผ่านดันตรงนี้ไปเนี่ยนะครับก็เล่นไปได้เรื่อยๆ จนมาถึงกลางๆ ก็จะมีอาการแกว่งบ้าง แต่ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอาการที่เรียกว่าติดขัดอะไรเรียกว่าสะดุดเล็กน้อยเท่านั้นเอง แล้วก็เล่นจนจบได้ครับ อันนี้ก็ถือว่านอกจากภาพจะสวยก็ยังสามารถเล่นได้ด้วยนะสำหรับ Genshin Impact เกมสุดท้ายครับ Call of Duty เกมนี้เกมแนว FPS นะครับ ก็ลองในระบบ Touching นะครับ 1,000 Hz ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ เกมค่อนข้างดุเดือดมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าตรงเนี้ยสามารถทำได้แล้วก็อาการกระตุกอาการหน่วงเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ถือว่าเล่นได้ผ่านฉลุยฉลุยเลย รวมทั้งหมดแล้วโอเล่นเกมต่อเนื่องเป็นเวลา 38 นาที แบตเตอรี่ลดไปทั้งหมด 24%ทั้ง 3 เกมโอเล่นผ่านการเชื่อมต่อ 5G ถ้ามาคิดเฉลี่ยดูแล้วนะ 1 นาทีนะครับ พลังงานลดไป 4.58% ถ้าชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 5,000 มิลลิแอมป์กับเครื่องนี้และเล่นเกมต่อเนื่องก็จะเล่นได้ประมาณ 63 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับสำหรับ Oppo Find X5 Pro 5G ตัวนี้นะครับจะไม่ได้มาแนวฟุ้งฟิ้งแล้วเพราะเขาจะไปในแนวจริงจังนะครับสำหรับฟีเจอร์กล้องที่ให้มาพอเข้าในโหมดเพิ่มเติมนะครับก็จะมีโหมดต่างๆมากมายโหมดแรกที่จะพูดถึงก็คือโหมด Pro นั่นเองพอเข้ามาแล้วสามารถปรับการตั้งค่าได้นะครับ ISO White Balance อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับระยะเลนส์มาใช้ได้ครบเลยนะครับWide Ultra Wide Macro ที่สำคัญยังสามารถกดเพิ่มเติมเพื่อตั้งค่าว่าจะถ่ายไฟล์ RAW RAW Plus ก็สามารถทำได้ครับโหมดต่อมานะครับโหมดภาพยนตร์นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วจะเหมือนกับหน้าต่างเมื่อสักครู่นี้เลยแต่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเพราะเราสามารถกำหนดค่าต่างๆได้และที่น่าสนใจนะยังสามารถถ่ายแบบ Log ได้ด้วยการถ่ายแบบ Log เนี่ยคือการถ่ายวิดีโอและนำไป grading สีได้นะครับสายมืออาชีพเนี่ยน่าจะรู้กันและน่าจะชอบในโหมดนี้เป็นพิเศษนะครับต่อมาก็จะเป็นโหมดความละเอียดสูงอันนี้ขอข้ามไปเพราะว่าพอกดปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซล การถ่าย XPAN Mode นะครับจะเป็นการถ่ายภาพแนวนอนนะครับให้อารมณ์การถ่ายภาพเหมือนเอากล้องฟิล์ม 35 มม มาถ่ายนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Hasselblad นะครับนอกจากนี้แล้วการถ่ายภาพตรงนี้เนี่ยยังถ่ายขาวดำได้ด้วยนะให้อารมณ์ที่แตกต่างไปเหมือนกันเพราะภาพเนี่ยจะเป็นสัดส่วนแบบยาวนะครับแล้วก็ ถ่ายแนวนอนก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งส่วนการถ่ายภาพทั้งหมดถ้าในโหมดอื่นๆนะเขาจะ co กับ Hasselblad มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโทนของภาพจะเป็น natural นะครับที่เขา collaboration กันมาแต่ก็จะมีฟิลเตอร์ที่เขาเสริมมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีก3ฟิลเตอร์เรียกว่า Master Filter อันนี้ก็จะเป็นโทนภาพที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow. So.
Oppo Find X5 Pro 5G ตัวนี้นะครับงานวิดีโอเนี่ยก็พิเศษมากๆเลยนะครับกล้องหลังนะครับสามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด 4K 60 เฟรมได้นะครับและเมื่อเราเปิดการสั่นพิเศษความละเอียดจะถูกลดลงมานะครับอยู่ที่ Full HD แต่ก็ยังเป็น 60 เฟรมอยู่ครับขณะที่กล้องหน้ายังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงนะครับ 1080 หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีชิปนะครับที่เป็น MariSilicon เนี่ยชิปตัวพิเศษที่เขาพัฒนาร่วมขึ้นมาเนี่ยนะครับจะช่วยในการถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่วันนี้เนี่ยเราลองทั้ง2อย่างเลยละกันทั้งกลางวันและกลางคืนและคุณผู้ชมนะครับลองดูกันว่าชอบกันไหมครับไปดูกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Oppo Find X5 Pro 5G ตัวนี้นะครับเป็นมือถือที่ใกล้ความจริงกับความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครคิดว่าตัวเนี้ยเอาไปใช้งาน production จริงจังนะครับไปดูช่องคุณล็อกฮาวได้นะครับเขามีเทคนิคภาพเคลื่อนไหวในการถ่ายตัว Oppo ตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าความประทับใจนะครับตัว MariSilicon เนี่ยก็ถือว่าเป็นชิปเสริมที่ทาง Oppo ทำมาแล้วก็ช่วยประมวลผลในเรื่องการถ่ายภาพได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับก็ทำได้น่าประทับใจทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับวัสดุประกอบก็ดูพรีเมียมชาร์จเร็ว 80 วัตต์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมาในราคา 39,990 บาทนะครับคลิปที่โอ๊ตออกตอนนี้เนี่ยเราได้มาช้าเราก็เลยไม่ทันช่วง pre-order นะครับแต่ว่าราคาเต็มก็ประมาณนี้ถ้าอยากได้ราคาดีก็สามารถไปดูได้โอเปอเรเตอร์ค่ายต่างๆนะครับเชื่อว่ามีข้อเสนอที่คุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับและถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ CyberBIZ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับติดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและสำหรับวันนี้โอ๊ตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ